ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับวันพฤหัสที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะครับ ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้ทองคำเล่นแรงกันเลยครับ หลังจากที่ทองคำนะฮะได้ลงไปทดสอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยทองคำขึ้นมาตามคาดการณ์ของทีมเราเลยครับ คือขึ้นมาอยู่ที่เรท หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหกศูนย์ นะครับ มองว่า สัปดาห์นี้ทองคำเนี่ยครับสามารถที่จะทำ tech rebound เนี่ยไปถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กันเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้เนี่ย ต้องดูนะครับว่าทองคำเนี่ย จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหม ต้องไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันนะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะครับ ทองคำนะครับในภาพรวมเนี่ย จริงๆแล้วทองคำยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่คาดว่านะฮะ ทุกครั้งของทองคำที่ลงมาเนี่ยครับทองคำนะครับ อยากจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญ ทุกครั้งนะครับ ทองคำนิสัยทองคำเป็นแบบนี้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าลงมาแล้วเนี่ยอยากไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แนวนี้เนี่ย เป็นแนวต้านสำคัญนะครับของสัปดาห์นี้เลย ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ครับชนแล้วทองคำไม่มีอาการย่อ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มองว่า น่ากลัวแล้วครับใครที่ขายไว้นะฮะ มองว่าสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดลงมาทดสอบแนวรับอีกรอบหนึ่ง ควรจะคัดฝั่งขายออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับทองคำเนี่ยยืนเหนือบริเวณนี้ไม่ได้ หนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไม่ได้และเกิดแรงเทขายอย่างรุนแรง ทองคำก็ไม่น่าสงสารเลยครับว่ายังเป็นขาลงอยู่นะครับ บางครั้งเนี่ยครับทองคำนะครับเราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าทองคำเนี่ย จะเป็นขาขึ้นหรือขาลงบางครั้งก็ตอบไม่ได้หรอกครับเพราะเราต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเหมือนคนไข้เงี้ยครับ ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดว่าทองคำเนี่ยตอนนี้ปรับฐานเปลี่ยนแผนหรือยังว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงบางครั้งเนี่ยอาจจะสุดแล้วตามกราฟเทคนิคนะครับแต่บางครั้งเนี่ยก็อยาก ไม่สุด นะครับอยากจะลงต่อนะครับหรืออาจจะขึ้นต่อต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับและ ตอนนี้กราฟปลายสัปดาห์นะครับ นี่เลยครับเห็นไหมฮะเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นแนว ต้าน จากวันก่อนที่ผ่านมานะครับทองคำก็ทำ tech rebound ขึ้นมาได้แล้วนะครับมองว่าตอนนี้น่าจะไปชน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับถ้าเกิดไม่ผ่าน ทองคำก็น่าที่จะ sideway ครับ หรือว่าอาจจะเป็นสัปดาห์นี้ถ้าปิดแดงเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยครับว่าทองคำเป็นขาลงต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทองคำปิดเขียวขึ้นมาและสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่าลงมาทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่าเหรียญ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับควรจะออกฝั่งขายออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามา ทองคำสัปดาห์หน้าก็จะปิดไปแท่งเขียวและฝั่งขายจะดูแย่ทันทีเลยครับ นี่คือภาพรวมหลักๆของทองคำ ในรายสัปดาห์นะครับมองว่าถ้าเกิดว่าผ่าน บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับทองคำเนี่ย ก็คิดว่า น่าจะกลับกลายเป็นขาขึ้นได้ครับเดี๋ยวเราไปดูทองคำ กันต่อในราย day นะครับว่าทองคำราย day นั้นตอนนี้เนี่ย ทิศทางหน้าตาสดใสเป็นยังไงบ้างนะครับว่าสดใสอยู่ไหม นี่เลยครับทองคำราย day นะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้นั้น มี นัยสำคัญมากๆครับว่าตอนนี้ทองคำราย day ได้ชนบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะครับ มองว่า บริเวณเส้นแนวสีเหลืองเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของราย day เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ชนไม่ผ่านทองคำก็จะปิดแท่งแดงลงมานะครับ ก็มองว่าโอกาสสวยงาม จริงๆว่าถ้าเกิดวันศุกร์พรุ่งนี้นะฮะทองคำปิดแดง และสามารถทำให้กราฟในรายสัปดาห์นั้นมีไส้ยาวๆลงมาโอกาสลงต่อก็ค่อนข้างที่จะสูงมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ทองคำปิดเขียวขึ้นมาอีก เป้าถัดไปของทองคำ อยู่ที่เท่าไหร่ ก็อยู่บริเวณนี้เลยครับอย่างที่กราบเรียนไว้เมื่อกี้ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะครับเป็นแนวต้านสำคัญ สุดๆของทองคำนะครับ ถ้าเกิดเรา ลองมาตีฟิโบนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ไม่แปลกครับก็บริเวณนี้จริงๆนะฮะ หกหนึ่งจุดแปด นะครับก็ทองคำนะฮะอยากจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวขอ อนุญาตอ่าโอเคนี่ครับนะครับประมาณนี้นะฮะหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับถึงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์บริเวณนี้เลยนะครับฟิโบ หกหนึ่งจุดแปด นะครับ นี่ฮะนี่คือพฤติกรรมของกราฟเทคนิคในราย day นะครับว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าลงมาแล้วเนี่ยปรับฐานเป้าฟิโบในการชนคือ หกจุดแปด นะครับก็บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับในทองคำในราย day นะฮะ ถ้าเกิดผ่านเส้นเหลืองนะขอย้ำนะครับถ้าเกิดผ่านเส้นเหลืองแนวนี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำ ก็จะสามารถขึ้นต่อไปชนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะครับนี่คือภาพรวมหลักๆในราย day นะฮะ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟทองกันต่อในรายสี่ชั่วโมงนะครับมองว่ากราฟทองรายสี่ชั่วโมงนั้นมีแนวต้านใกล้ๆอยู่ที่เท่าไหร่และแนวต้านระยะไกลอยู่ที่เท่าไหร่คลิปนี้ต้องไปชมกันครับ นี่เลยฮะกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะครับมองว่าทองคำในสี่ชั่วโมงนั้น เป้าในการชนระยะใกล้ๆนะครับก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าหกเจ็ด บริเวณเส้นสีเหลืองนะครับแต่ว่าโซนอันตรายนะฮะสำหรับทองคำแดงสี่ชั่วโมงนั้นถ้าเกิดทองคำขึ้นไปได้ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดสอง นะฮะ โอ้อันตรายเลยครับเพราะว่าทองคำนะครับจะสามารถขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยครับ เรนจ์นี้นะฮะถ้าเกิดขึ้นไปโซน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้ยืนได้นะครับอันตรายมากๆสำหรับฝั่งขายนะฮะเพราะทองคำจะสามารถขึ้นไปถึงบริเวณ สองศูนย์ห้าศูนย์ ได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะฮะแนวนี้เนี่ย สองศูนย์ห้าศูนย์ นะครับแนวนี้เลยนะครับเป็นแนวต้าน นะฮะ ที่อันตรายมากๆเพราะทองคำอาจจะสามารถนะครับเข้าไปอยู่ใน บริเวณ เรนจ์นี้ต่อได้เลยนะครับตามลูกศรสีชมพูที่ผมขีดไว้ให้ดูนะครับ แต่ขอย้ำว่าทองคำต้องยืนเหนือบริเวณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ให้ได้นะครับถึงจะมีโอกาสนะครับที่จะไปทดสอบที่บริเวณ สองพันห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญมากๆครับแต่ภาพรวมนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยจะกลับกลายเป็นขาขึ้นต้องดูสัปดาห์นี้ก่อนนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยปิดเป็นแท่งแบบไหนนะครับแล้วเราจะมาติดตามกราฟทองคำกันต่อกับทีมงานเทพพยากรณ์นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมและคนที่ร่วมใจในทำงานครับผมโชคดีและบุญสวัสดีครับ